คันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดค่ะในส่วนของไฟนี่ค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ Blue Eye นะคะคันนี้มีการเปลี่ยนกันชนหน้าให้เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ซึ่งอันนี้คือรุ่น King Series ค่ะในส่วนของช่วงล่างคันนี้ค่ะมาดูกันช่วงล่างคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อยางค่ะคันนี้เลือกใช้ยางเป็นแบบ mud terrain นะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยเรามีการเสริมในส่วนของตัว roll bar นะคะเป็น roll bar เหล็กมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะตัวไฟท้ายเนี่ยมีการอัปเกรดในส่วนของชุดเป็นโคมไฟท้ายแบบ Full LED นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนนะคะมาดูรถกระบะหัวเดี่ยวขับสีนะคะสีดำแต่งชุดเหล็กรอบคันนะคะซึ่งกระบะหัวเดี่ยวเนี่ยจริงๆเป็นรถที่เน้นใช้งานบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าออกจากฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะแต่งจัดเต็มแล้วก็หล่อมากๆด้วยนะคะก่อนที่จะไปดูนะคะเดี๋ยวเบลจะให้เพื่อนๆนะคะกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดรถหล่อๆจากช่องเบลฟอร์ดนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่ารถที่เบลจะพาดูวันนี้เนี่ยหล่อขนาดไหนนี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Next Gen Standard Cab นะคะขับเคลื่อน4ล้อค่ะราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 707,000 บาทนะคะสำหรับรุ่น Standard Cab เนี่ยเขาจะมีให้เลือกด้วยกัน3สีก็คือสีขาวสีดำและสีบรอนซ์เงินค่ะสำหรับคันนี้ก็คือสีดำนะคะแต่งจัดเต็มมากๆไปดูกันเลยค่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมตัวอักษร FORD ค่ะซึ่งตัวอักษร FORD เนี่ยเราสามารถเลือกขลิบสีได้นะคะและคันนี้ก็เลือกเป็นสีดำขลิบสีแดงค่ะมาพร้อมกับไฟ LED สีส้ม 3 จุดด้านบนนะคะในส่วนของไฟหน้าค่ะไฟหน้าของรุ่น Standard Cab เนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะแต่คันนี้เนี่ยมีการอัปเกรดค่ะในส่วนของไฟนี่ค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ Blue Eye นะคะพร้อมกับอัปเกรดในส่วนของตัวไฟ Daylight ในโคมไฟหน้าด้วยค่ะแล้วก็คันนี้นะคะมีการใส่ชุดครอบไฟหน้าให้กับตัวรถเรียบร้อยค่ะในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะเดิมๆจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นกันชนหน้าสีดำด้านนะคะคันนี้มีการเปลี่ยนกันชนหน้าให้เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ซึ่งอันนี้คือรุ่น King Series ค่ะซึ่งกันชนหน้าเหล็ก Hamer King Series เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับไฟ T-in-1 นะคะโคมด้านนอกเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวโคมด้านในเป็นไฟตัดหมอกค่ะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงด้านล่างซึ่งรองรับน้ำหนักในการลากถึง 3.5 ตันเลยนะคะมาดูความหล่อด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะมีการติดคิ้วซุ้มล้อเป็นทรง Raptor นะคะซึ่งจะมีลักษณะนะคะก็คือมีเหลี่ยมมีสันแบบนี้นะคะซึ่งจะดูแบบว่า slim slim หน่อยนะถ้าพี่ๆชอบสไตล์ที่ไม่ได้แบบโป่งมากก็แนะนำเป็นคิ้วซุ้มล้อทรงนี้ค่ะในส่วนของช่วงล่างคันนี้ค่ะมาดูกันช่วงล่างคันนี้นะคะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อยางค่ะคันนี้เลือกใช้ยางเป็นแบบ mud terrain นะคะเป็นยางที่เหมาะกับการลุยออฟโรดค่ะเป็นยี่ห้อคูเปอร์ค่ะสเปคยางคันนี้อยู่ที่ 28575 R16 ล้อแม็กขอบ 16 ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นล้อลายมาเวลสีดำคลิปแดงค่ะ ขอบ 16 แบบนี้เลย ในตัวของยางนะคะ mud terrain เนี่ยดอกยางจะมีความใหญ่มีความลึกนะคะ บอกเลยว่าเหมาะกับการลุยออฟโรดเพราะว่ายางที่มีดอกใหญ่เนี่ยเขาลุยได้ดีในถนนที่ขรุขระนะคะแล้วก็ลดการบาดของหน้ายางเวลาที่เราเจอทางที่เป็นหินลูกรังนะคะ และคันนี้มีการยกขึ้นในส่วนของความสูง 2 นิ้วค่ะ แล้วช่วงล่างคันนี้นะคะ พิเศษมากๆ ยก 2 นิ้วเปลี่ยนปีกนกของ Profender และตัว sub tank ด้วยค่ะ ตัวโช้คของ Profender sub tank ที่สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับเลยนะคะ บอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ก็จัดเต็มมากๆ ความหล่อด้านข้างคันนี้นะคะ มีการติดสติกเกอร์เพิ่มลวดลายให้กับตัวรถนะคะ เป็นสติกเกอร์สีเทานะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ เขียนคำว่า Wildtrak ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยพี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากติดเป็นลายอะไรนะคะ หรือว่าติดเป็น ชื่อลูกค้าเองก็ได้นี่นะคะ บันไดข้างค่ะ บันไดข้างคันนี้ติดเพิ่มนะคะ ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะ อันนี้เป็นการติดเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็เลือกเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer รุ่น Shadow ค่ะ มาดูความหล่อด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยเรามีการเสริมในส่วนของตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็ก อันนี้เป็น roll bar เหล็กงานของ Iron Off Road นะคะ ซึ่งเขาเป็น roll bar ที่ทำมาสำหรับการติดตั้งของรถกระบะหัวเดี่ยวเลย หรือว่ารถช่วงยาวนั่นเอง สังเกตจากงานได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการติดยาวมาจนถึงท้ายกระบะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีความยาวมาจนถึงช่วงท้ายของกระบะเลยนะคะ และด้านข้างอันนี้นะคะ ก็เป็นเหล็กที่มากับรถอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มใดๆเพราะว่าตัว Standard Cab เนี่ย Ford ของเราออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะนะคะ ในส่วนของตัวราวด้านข้างแบบนี้ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยมีการอัปเกรดในส่วนของชุด เป็นโคมไฟท้ายแบบ Full LED นะคะ แล้วก็มีการติดชุดครอบไฟท้ายให้กับตัวรถเรียบร้อยค่ะ พร้อมทั้งนะคะในส่วนของฝากระบะท้ายด้านหลังเนี่ยเรามีการติดฝาครอบกระบะท้ายนะคะ เป็นตัวอักษร FORD สีดำตัดขอบสีแดงนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวฝาครอบ รวมถึงกันชนค่ะ รุ่นนี้ปกติเดิมๆเขาไม่ได้มีกันชนท้ายมาให้นะคะ คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มในส่วนของกันชนท้ายเหล็กของ Hamer อันนี้คือรุ่น Nova Series นะคะ ซึ่งตัวกันชนท้าย Nova Series เนี่ยเขามาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ก็รองรับการลากจูงได้จริงนะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วย ส่วนแผ่นอันนี้นะคะเป็นการเขาเรียกว่าสามารถเพิ่มออปชั่นเสริมได้ในกรณีถ้าพี่ๆนะคะ ต้องการใช้ในส่วนของตัวปากนกแก้วหรือบอลลากนะคะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเบลพาดูด้านในนะคะ ว่าตัวกระบะหัวเดี่ยวของเรานะคะ ด้านในเนี่ยเป็นยังไง นี่เลย ภายในนะคะของรุ่น Standard Cab เนี่ย วัสดุจริงๆเบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะคันนี้มีการอัปเกรดนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแล้วก็เดินด้ายเป็นสีแดงนะคะ ส่วนของด้ายเนี่ยพี่ๆสามารถเลือกขลิบสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไรเนาะก็อันนี้เลือกเป็นสีแดงค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% แล้วก็มี multifunction ให้ด้วยนะคะ รวมถึงหน้าจอตรงกลางค่ะ ได้เป็นจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ ในส่วนของหัวเกียร์รุ่นนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ แรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตร แล้วก็มีโหมดขับ 4 ซึ่งใช้งานได้ง่ายก็คือใช้เพียงแค่หมุนนะคะ ให้ตามโหมดกับที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ กระบะหัวเดี่ยวนี่สำหรับขนโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่งหล่อได้สุดไปเลยทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากแต่งแบบคันนี้ก็สามารถโทรมาหาเบลที่เบอร์ 0946951429 ค่ะสำหรับเบลฟอร์ดพระนครนะคะ ก็ออกรถฟอร์ดกับเบลเนี่ยแต่งจัดเต็มหล่อๆแบบนี้ทุกคันเลย ถ้าพี่ๆสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะคะ แล้วเบลฝากกดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถหล่อๆสำหรับวันนี้เบลขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ